สวัสดีครับผม อันนี้เป็นตู้โหลดขนาดกี่ U สิบสอง U เนาะอ่าสิบสอง U สิบสอง U แล้วก็เป็นตู้โหลดขนาด ร้อย ร้อยยี่สิบห้า แอมป์นะครับผม main จะเป็น ร้อยยี่สิบห้า แอมป์ แล้วก็โซนด้านหน้าตามภาพนี้เลยเป็นบริษัท อาร์ พี Media Group ในการสั่งผลิตนะครับ ผลิตหลายตู้มากนะครับผมบริษัทนี้เพราะว่าทำงานเกี่ยวกับระบบภาพ แล้วก็งานอีเวนต์ รองรับ มาดูโซนด้านบนนะโซนด้านบนจะเป็น main main line in นี้จะเป็นแจ้งสถานะจากไฟตึกอาคารเวลาเราต่อสายไฟ main เข้ามาปุ๊บ main ปล่อย main ตึกอาคารปล่อยตรงนี้จะติดก่อนเลยนะระบบพวกนี้ยังไม่ติดยังไม่ทำงานนะฮะ คือจะแจ้งให้เราทราบเลยว่าเอาไลน์หนึ่งไลน์สองไลน์สามเข้ามาแล้วนะมีเฮิร์ตมีอะไรให้เรียบร้อย ทีนี้เมื่อเราคิดว่าเออไฟมาครบแล้วหรือว่ายังมาไม่ครบแล้วก็ค่อยไปไล่แล้วก็ต่อให้ระบบให้มันถูกต้อง ครับผมเมื่อไฟเข้ามาแล้วครบทุก เราก็มาดูลำดับที่สองลำดับที่สองก็จะเปิด ตรงนี้นะโดยที่ยังไม่ได้เปิด main นะนั่นคือระบบ safety ให้นะครับ safety ก็คือว่าให้เราเช็คไฟจากตึกอาคารมาก่อนให้ครบ แล้วเราก็มายกตรงนี้นะยกลายหนึ่ง สอง สามเนี่ยให้ดูว่า โวลต์ในการ standby คู่กับจอเนี่ยก็คือจอตัวนี้จะรองรับจาก main ตรงนี้นะฮะจอตัวนี้จะรองรับค่าค่าการโหลดของ main main หลักตัวนี้เมื่อเราเปิดปุ๊บเนี่ยจอตรงนี้จะติดนะฮะติด แล้วก็เมื่อแล้วอ่ะไฟมาครบนะตรงนี้มาสองร้อยยี่สิบโวลต์ครบอ่ะจอแอมนี่ standby พร้อมที่จะใช้งานแล้วก็มาเปิด main ก็คือเราจะเช็คดูก่อนนะว่าตรงนี้ต้อง safety ปลดลงให้หมดนะฮะ เพราะเราต้องปลดลงให้หมดเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ เพื่อให้เรา เวลาเรา run main ขึ้นปุ๊บเนี่ย มันจะได้ไม่ไม่ปล่อยไฟให้ไปจุดอื่นนะ run main ไปปั๊บอ่า ทีเนี้ย ระบบเริ่มทำงานที่จะเริ่มปล่อยแล้วฮะ เพราะว่ายังไงจอภาพตรงนี้ก็ติดหมดแล้วเนาะอ่ะ มาที่ main พอ main run on main ปุ๊บทีนี้เราเริ่มที่จะปล่อยกระแสไฟไปจุดต่างๆที่เรา wiring เอาไว้นะฮะตามนี้ ก็มีตามลำดับนี้นะหนึ่งก็ แอล หนึ่ง สองก็ แอล สอง สามก็ แอล สาม สี่ แอล หนึ่ง จะวน loop อยู่อย่างนี้ครับผม เพื่อให้ลูกค้าได้ balance เฟสได้ง่ายขึ้นเมื่อเราใช้ไป แอล หนึ่ง เนี่ย แอล หนึ่ง ปั๊บเลยตรงนี้จะโชว์ทันทีว่าตัวเลขเราใช้ไปกี่แอมป์กี่แอมป์แล้วเราจะได้ทราบทันทีนะฮะตามนี้ ส่วนโซนด้านหลัง โซนด้านหลังนะฮะโซนด้านหลัง โซนด้านหลังเห็นไหมเนี่ย ปลั๊กโซนด้านหลังก็จะมีลำดับ L อยู่ฮะตัว L เนี่ยเราจะต้องดูที่จอดิจิตอลเวลาเราใช้ไปปุ๊บเนี่ย แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม ว่าขึ้นค่าเฟสไหนเฟสไหนเยอะเราก็ balance เฟสให้พอดีพอดีกันครับผมส่วนนี้ก็จะเป็น main in main in อันนี้จะเป็น main out main out ทั้งหมดนะครับผมตามที่ว่าลูกค้าจะเลือกใช้อันนี้จะเป็น main link main link ก็คือระบบ bypass จ่ายไปให้กับตู้ปึ๊บมาที่ตู้นี้อ่า ครับผมแล้วแต่ว่าลูกค้าก็จะเป็น เอาไปใช้ว่าจุดไหนจุดไหนครับผม ขอบคุณบริษัทนะครับผม อาร์ พี Media Group TECHCRON ขอบคุณครับ